เตียงผู้ป่วยสำหรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าผ่านระบบ Internet
Things ครับ
of Things อ๋อมันเป็นไงครับ
ก็เป็น
ดังหน่อยสู้กับเสียงนู้นให้ได้
โหยตายแล้ว
และในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบ
ก็เป็นเตียงนะครับ
อ่า
ใช้ระบบไฟฟ้าที่เรารู้จักกันไฟบ้านเนี่ยครับ
นาที กรรมการตัดสิน
แต่ใช้ระบบในการควบคุม
จะเข้าทำการประเมินให้คะแนนผลงานสิ่งประดิษฐ์
คือระบบ Internet of Things โดยใช้มือถือ
จุดที่สองและจุดที่สามในส่วนคุณสมบัติผลงานสิ่งประดิษฐ์
ในการทำให้จุดขยับทั้งหมดสี่จุดนะครับ ก็คือจุดหัวขึ้น
และส่วนการนำเสนอผลงานภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษของสิ่งประดิษฐ์ทุก
จุดซ้ายขึ้นจุดขวาขึ้นและจุดขาขึ้นครับ
อืม
ประเภทค่ะ
ใช่ครับ เนื่องจากที่ทำให้จุดขยับขึ้นเนี่ย เตียงเนี่ยทำ
และในวันนี้ค่ะ
ตอบไอจุดประสงค์ตรงที่ว่าจะทำให้ผู้ป่วยติดเตียงหรือกึ่งติดเตียง
เราจะมีตารางเสวนาบนเวทีกลางนะคะงานสุดยอดนวัตกรรม
ได้ทำการทำการกายภาพครับ
อืม
จุดหัวขึ้นเนื่องจากว่า
อาชีวศึกษาการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับชาติ
ถ้าผู้ป่วยอยู่ในระนาบนานเลือดจะไม่
อืม
ประจำปีการศึกษา
ไม่ไม่เลี้ยงครับจะอยู่ในจุดจุดนั้น
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณศูนย์การค้าเซียร์รังสิต
ทำให้เกิดแผลกดทับได้
จังหวัดปทุมธานี
อืม
ใช่ครับเลยเลยทำให้เลยทำเตียงนี้ขึ้นมาเพื่อลดแผลกดทับอย่างแรกเลยครับ
ค่ะ โดยเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา
แล้วก็สะดวกสบายต่อผู้ดูแล
จะเป็นผลงาน
โดย
อืม
สิ่งประดิษฐ์
มีกล้อง
อืม
กล้อง
Electric Boat for Garage
คอยดูว่าดูปฏิกิริยาของผู้ป่วยตลอดเวลาว่าผู้ป่วย
Collection Coastal and Coral Reef
มีปฏิกิริยาตอบสนอง ว่าอะไรนะครับ
อืม
และถ้าเราจะมีตัวที่เป็นเซ็นเซอร์วัด
โอ่งคั่วเมล็ดกาแฟแบบโรตารี่ระบบอัตโนมัติ
เซนเซอร์
อัตราการเต้นหัวใจครับ
จากวิทยาลัยเทคนิค
อืม
ตัวนี้
สุราษฎร์ธานี
ถ้า over อ่าเซนเซอร์มีค่า
ช่วงเวลาสิบสี่นาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา
อัตราเต้นหัวใจสูง
อืม
ระบบไฟก็จะแจ้งเตือนขึ้นครับ
จะเป็นตารางการเสวนา
อื
ชื่อผล
ใช่ครับ
มดูไฟไฟนู่นนะ
งานเครื่องทำความสะอาดไข่เป็ด
ใช่ครับไฟจะขึ้นสีแดงเลยเกิด alarm ขึ้น
และอุปกรณ์เก็บไข่
อืม
ผู้ดูแลก็จะเห็นว่าเอ้า
เป็ดจากวิทยาลัยการอาชีพไชยา
ในตอนนี้ อยู่ในเคสตอนฉุกเฉิน
อืม
ช่วงเวลาสิบห้านาฬิกา
ก็จะได้เข้ามาช่วยในทันท่วงทีครับ
อื
ถึงสิบหกนาฬิกา
ม
ไม่พอนะครับถ้า
เป็นการ
อ่ามีอะไร
ถ้าเกิด
เสวนาในชื่อผลงาน
over แปลว่ามีมีค่าที่อาอัตราอัตราเต้นหัวใจสูงขึ้น
หุ่นยนต์ ช่วยฝึกเดินสำหรับผู้ป่วยอัมพาตอัมพา
ระบบก็แจ้งไปยังเตือนทางโทรศัพท์ครับ
จากวิทยาลัย
อืม
ว่าตอนนี้มี
เทคนิค ฉะเชิงเทราค่ะ
ปัญหาเกิดขึ้นกับผู้ป่วย
และในช่วงเวลา สิบหก
ก็จะ
อืม
นาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกา
เข้ามาได้ทันท่วงทีถ้า ผู้ดูแลไม่ได้อยู่ในบริเวณนะครับ
เป็นการเสวนา
ก็แจ้ง
โดยประมาณครับ
ในชื่อผลงาน
เตือนไป
ใช่ครับ
ชุดเครื่องประดับ
ดูสาธิตนะเป็น
สาธิตตอนนี้สาธิตสาธิต
ผมนาครา
ผู้ป่วย
ได้ครับ
ร่วมสมัยจาก
ฮะ
สาธิตได้ครับ
วิทยาลัยการช่างเกษตร
ได้ไหมอ่าลองดูหน่อย
วิทยาลัยช่างคลองหลวงค่ะ
อันนี้มีโอ้นี่กำลังเร่งอะไรอยู่ครับเนี่ย อ๋อติด อ๋อให้สวยงามโอเคอ่ะว่าไป อันนี้คือตู้อะไรตัวนี้
ตู้ control ครับตู้ control โดยระบบนะครับ ก็จะมีระบบอย่างแรกเลย ตรงนี้จะเป็นระบบที่
อืม
อ่าคนที่ทำติดตั้งเครื่องคือผมจะเปิดเบรกเกอร์
อืม
on ไว้ตลอด พอเราเราเราขายอุปกรณ์ไปนะครับ
อืม
เราก็จะล็อกตู้นี้ไว้ในระบบตอนที่เรามาทำการซ่อมบำรุงเราก็จะปิดตู้ไว้ครับ
อ๋อ
คนใช้งานจะจะสะดวกสบายตรงที่ว่าจะเปิดแค่ตู้ on หรือ off
อืม
โดยถ้าเกิดระบบปัญหาขัดข้องก็สามารถกดปุ่ม emergency เพื่อตัดระบบได้เลยครับ
อือฮึ
นะครับในในตอนนี้ผมจะทดลองโดยการที่จะกดตัวนี้
อืม
โดยที่ตอนนี้เราทำการตกแต่งอยู่
อ๋อ
นะครับ ใช่ครับ ตรงนี้
เอามีอะไรบ้างตัวนี้อะไรบ้างแนะนำนะ
ก็จะเป็น display การใช้งานของตัวเตียงนะครับก็เรากด
ครับ
login ก่อนครับ ก็ การที่จะใช้เครื่องนี้ได้ก็ต้องมี password ในการเข้าใช้นะครับ
อืม
คือ user แต่ละ user อยู่ขึ้นอยู่กับว่าในเตียงนั้นเราขายให้ใครครับ
ครับ
คนที่จะซื้อเตียงต้องลงทะเบียนก่อน เราจะส่งรหัสนี้ให้เพื่อจะใช้งานเตียงได้
อืม
โดยประมาณนะครับ
อืม
ก็กด start
เพราะว่าอย่างที่เราบอกไอ้นั้นถ้ามีปัญหาเสียเราก็ต้องมาซ่อมอะไรคือล็อกไว้เลย
นี่ครับ ใช่ครับล็อกไว้เลยครับ
อ่าโอเคเอาอย่างนี้ต่อ
อันนั้นคือสำหรับที่พวกผมซ่อมบำรุง
อืม
การดูแลการเปิดใช้งานก็เปิดจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ปลด on ตรงนี้ได้ อันนี้เราเอาหัวขึ้นครับ
เอาแต่โอ้นี่ ราคาทำไปแพงไหมค่าต้นแบบเนี่ย
ราคา ค่าออกแบบแล้วก็ค่าติดตั้งการซื้ออุปกรณ์มาทำอยู่ที่สามหมื่นเอ้ยประมาณสามหมื่นห้าพันบาทครับ ราคาขายอยู่ที่หกหมื่นบาท รวมค่าความคิด
อืม
อ่าค่าซ่อมบำรุงระยะเวลาตลอดหนึ่งปีครับ
อ่า
ยังไม่เชื่อมเน็ต ใช่ ยังไม่เชื่อมเน็ตครับ
ข้างล่างมีอะไรบ้างมี
อ๋อ ข้างล่างในจุดที่เราเห็นนี่ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่ากระบอกสูบแบบ linear actuator ครับ
เดี๋ยวแป๊บ นะพูดเครื่องแห้งเลยนะ อ่ะต่อ
ในส่วนที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกระบอกสูบชนิด linear actuator
อืม
เป็นกระบอกสูบไฟฟ้าครับโดยคำว่า
อืม
linear คือคำว่าตรง ก็หลักการใช้ขับเคลื่อนในการทำให้จุดขยับพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหัวพลิกขาครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
อะไรอีกแล้วตู้นั้นนะเหมือนกันไหมแค่เนี้ย
ตู้นั้นเราจะแยกกันโดยตรงที่ว่าตู้ซ้ายเป็นภาค control ตู้ขวาเป็นภาคขับเคลื่อน ตัวกระบอกสูบทุกตัวในภาคขับเคลื่อนจะไปต่อรวมที่จุดจุดนั้นครับ
อืม
ใช่ครับ กด
อ่าลองดูดิ
เรากดตรงที่หัวขึ้นปุ๊บ
อืม
ตอนหัวก็จะขึ้นตามครับ
อ๋อนั่นขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราขอดูช้าๆนิดนะอันนี้กดขึ้นอยู่ปุ๊บ
ชีพชัยยา ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาครับ
อ๋อกำลังขึ้นขึ้นทีละน้อยขึ้นทีละน้อยอ่าโอเค
ใช่ครับเนื่องจากว่าเราสั่งให้กระบอกสูบขึ้นช้า
และช่วงเวลา สิบหก
ในการที่กระบอก
อืม
สิบเจ็ดนาฬิกาครับจากกาญจนาภิเษกวิทยาลัย
สูบขึ้นไวเกินไปก็ทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้ป่วยได้ครับ
ผู้ป่วยได้อ่าโอเค
ช่างทองหลางครับ
นะครับ
ในส่วนของวันนี้นะครับจะเป็นการ
อ่าโอเคพลิกได้ไหมพลิก
พลิกได้ครับ
เสวนาทั้งหมด สี่วิทยาลัยด้วยกันที่จะขึ้นเสวนาด้านบนเวที
ในระบบที่เราทำเนี่ยครับ ก็ เราถ้าเราหัวขึ้นมาเราไม่สามารถพลิกซ้ายพลิกขวาได้เนื่องจากว่าเราได้ทำการ
อืม
interlock ไว้ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขัดข้องเกี่ยวกับอุปกรณ์ครับ
อืม อืม
นะครับ ถ้าเราจะพลิกซ้ายพลิกขวาเราก็ต้องสั่งกดลงก่อน นะครับ
อ๋อก็คือทำได้ทีละอย่างเพื่อเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย
ครับ
อันนี้ลงไหม
ลงครับ
อ่าลงทีละน้อย อ๋อคือถ้าไอ้นี่ขึ้นลงไฟทางนู้นจะติด ใช่ไหมหรือว่าไง
ตอนที่ไฟไฟเราติดเนี่ยครับ ตัวเซ็นเซอร์เราจะเป็นเซ็นเซอร์แบบแสง ถ้าเราไม่ติดอยู่อยู่กับนิ้ว
อืม อืม
ถ้าแสงเข้าไปกระทบกับเซ็นเซอร์ได้ไฟก็จะติดครับ ในการที่เราจะติดตัวเซ็นเซอร์กับผู้ป่วยเราติดไว้ตลอดเวลา
อืม อืม
เพื่อแสงจะไปทำไปทำให้ตัววัดเซ็นเซอร์เกิดวัดค่าไอความเข้มข้นในเลือด
อืม อืม
โดยวัดเป็นอัตราการเต้นหัวใจครับ ประมาณโดยประมาณ
อืม ไอสายน้ำเกลือมีผลอะไรหรือว่ามาโชว์เฉย
สายสาย สายน้ำเกลือที่เราใช้นะครับ จะมีสายวัดน้ำเกลืออยู่ว่า
ไอ้ไหนเดี๋ยวพาไปดูนะ
ได้ครับ ตัวนี้ครับจะเป็นเซนเซอร์วัดน้ำเกลือครับ เนื่องจากว่าถ้าน้ำนี่ครับตัวเซนเซอร์ครับ
อืมไหนไหนอยู่เซ็นเซอร์อยู่ตรงไหน อ๋อ
ใช่ครับจะติดต่อเวลา
โอเค
ถ้าน้ำเกลือหมด ตัวเซนเซอร์ก็จะตรวจจับได้
อืม
และส่งไปยังผู้ผู้ดูแลว่า ตอนนี้น้ำเกลือหมดให้มาเปลี่ยนถุงน้ำเกลือครับ
อืมอ่าโอเคน้ำเกลือ อันนี้กำลังลงอยู่เดี๋ยวจะดูการพลิกอีกที ของเรานี่เทคนิคสัตหีบ
ใช่ครับ
เทคนิคสัตหีบนี่เวลายกชุดนี่มาชุดใหญ่ตลอดเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
คนเต็มกำลังสูบตลอดแล้วผลผลงานดีตลอด
อาจารย์บอกว่า อาจารย์บอกว่าถ้าเราทำกันเป็นทีมเราก็อยากให้มาเป็นทีมครับ
โอเคเยี่ยมเลย ก็เป็นน้องเราอยู่แผนกอะไรกันเนี่ย
อ่าเขาอยู่แผนกเครื่องมือวัดและควบคุมครับ
อ่าไฟฟ้าใช่ไหมเกี่ยวกับไฟฟ้า
อ่าอันนี้เป็นสาขาใหญ่เลยครับเป็นสาขาเครื่องมือวัดและควบคุมเกี่ยวกับระบบการ
อ๋อเป็นใหญ่เลย
control ในภาคอุตสาหกรรมครับ
อืม
ในส่วนมากจะจบไปทำงานในเกี่ยวกับปิโตรเคมีครับ แล้วก็ปิโตรเลียมครับโดยประประมาณนี้ครับ
อืม เยี่ยมเลยนี่ทั้งชุดเลยอยู่สาขาเดียวกันหมด
ให้ชุดเป็นเครื่องเครื่องมือวัดทั้งหมดเลยครับ
อ่ะดูพลิกดิพลิกยังไง
นี่ที่ขวานะครับ
อ่า อ๋อนี่ขึ้นแล้วเนี่ย ทางนี้ป่ะ
ครับ
จะค่อยๆขึ้น
สั่งขวาขึ้น ที่เล่น
ขึ้นไหมหรือนิ่ง
ไม่ต้องขึ้นแล้ว
คือมันมันจะยกไว้ไงอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ใช่ครับ
ครูก็มานั่นใหม่มันค่อย
เน้นหลุด
นะอ่าในรุ่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่านั่นแหละอ่าโอเคถ้ามีคนสนใจก็ติดต่อไปที่วิทยาลัยเทคนิค
เน้นหลุด ครับผม
อะไรนะสัตหีบ
ติดต่อได้ที่วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ
ราคาขายเท่าไหร่นะ
ราคาขายอยู่ที่หกหมื่นบาทครับรวมค่า service ค่าติดตั้งครับ
โอเคขอบพระคุณมากน้องจากวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ